มีงบ 7,999 บาทนะคะ จะเลือกรุ่นไหนดีวันนี้เอา inter brand มาซัดกันเลยนะคะ Samsung Galaxy A24 นะคะ แล้วก็ vivo Y36 รุ่นไหนจะเป็นยังไง มีจุดดีจุดเด่นอย่างไร วันนี้เลือกได้แน่นอนค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา พูดถึง inter brand นะคะช่วงนี้ก็มีการปรับตัวกันเยอะ สมัยก่อนเราจะเห็นว่า inter brand เนี่ยก็จะแบบราคาที่แบบไม่เกินหมื่นเนี่ยก็จะค่อนข้างจะสเปคไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเขาครอบคลุมในการใช้งานได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสเปค แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าไม่ใช่มือถือทุกรุ่นนะทำมาเล่นเกมนะต้องพูดคำนี้ก่อนไม่ใช่แบบโอ้ซื้อมือถือปุ๊บเอาเกมไปที่ตั้งเลยตัวไหนเล่นเกมไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีเนี่ยอันนั้นแปลว่าใช้ไม่ได้อันนี้ไม่ถือว่าไม่ถูกต้องนะคะทุกรุ่นอ่ะมันมีจุดเด่นอย่างชัดเจนอย่างแบรนด์ vivo เนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นที่ในเรื่องของกล้องถ่ายภาพที่ชัดเจนมากๆส่วนแบรนด์ Samsung เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของจอภาพเรื่องของกล้องถ่ายภาพเหมือนกันแล้วก็เรื่องของความคุ้มค่าเรื่องความจุเรื่องแบตเตอรี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะดังนั้นมันต้องแยกก่อนว่ามันไม่ใช่มือถือทุกรุ่นที่บนโลกที่เกิดมาเพื่อเล่นเกมแต่ก็ไม่ได้แปลว่า2รุ่นนี้มันช้านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดีไซน์ก่อนดีกว่านี่ให้ดู Galaxy A24 ก่อนอ่ะทุกคนดูนี่ก่อนเลยนี่คือ Samsung Galaxy A24 เนี่ยที่คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่ามันมีความเงางามวาววับตอนนั้น Samsung ก็บอกนะดุดว่ามันช่วง Y2K กำลังฮิตนะแต่ว่าช่วงนี้จับรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างง่ายนะคะอันนี้ต้องแจ้งให้ทราบเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงๆอันนี้มันเลือกสีอื่นก็ได้อันนี้แล้วแต่แต่ถ้าเลือกสีนี้มาอาจจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงแต่ด้านหลังที่ดูทำไมเอ่ยเรียบหรูมินิมอลมากๆนะคะจะเห็นเลยว่ามีแค่กลมๆ3อันที่เป็นกล้องมีไฟแฟลช1อันเท่านั้นเองนะคะเรียบง่ายแบบ Samsung อย่างแท้จริงด้านบนนะคะมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนให้กับเราสิ่งนี้ Samsung ไม่เคยขาดไปนะคะมีทุกรุ่นเลยถ้าดูจะไม่ผิดนะมีทุกรุ่นเลยอันนี้เป็นฟังก์ชันพื้นฐานด้านล่างนะคะเป็น USB Type C นะคะลำโพงแล้วก็รูเสียบหูฟัง 3.5 นะคะนี่คือ Samsung Galaxy A24 นะคะด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นจอแบบ Super AMOLED Display แต่เดี๋ยวเรื่องจอให้ดูอีกทีหนึงให้ดูหน้าตาของเขาเรียบร้อยก่อนอ่ะคราวนี้ไปดู vivo เนี่ยด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะออกแนวสายลมธรรมชาติเกลียวขึ้นลื่นไหลเหมือนสายน้ำอันนี้จะเป็น pattern พื้นฐานของ vivo อยู่แล้วนะคะฝาหลังจะออกแบบมาตามเนี่ยคลื่นลมคลื่นแสงน้ำแสงอาทิตย์ธรรมชาติอะแบบนี้แล้วก็ตรงโมดูลกล้องจะเห็นไหมคะว่ามันจะมีความแบบเป็นแบรนด์ vivo อยู่ก็คือจะมีความใหญ่ๆแบบนี้โมดูลกล้องมาอยู่นี้นะเห็นไหมแล้วก็มีไฟแฟลชรอบนี้ vivo เนี่ยก็ใส่ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนมาให้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าปกติเนี่ยแบรนด์จีนจะตัดออกหมดเลยไม่รู้จะตัดออกทำไมเหมือนกันอันนี้ก็คือทำการบ้านมาดีนะคะอันนี้ก็ดูด้วยความมินิมอลนะว่าชอบแบบแนวไหนมากกว่ากันเมื่อมาเทียบกันปุ๊บนี่เราก็จะเห็นได้เลยว่าทั้ง2ตัวก็มีจุดขายที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนในเรื่องของการออกแบบทางด้านหลังนะคะคราวนี้มาดูด้านหน้าของทาง vivo กันบ้างนะคะรอบนี้เนี่ยเปิดราคามาเท่ากันเลยคือ 7999 แต่ว่า vivo เนี่ยให้เป็นจอแบบเจาะรูมาแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะทำให้ดูทันสมัยมากขึ้นแต่ว่าตัวจอนั้นเป็นแบบ IPS LCD อันนี้เดี๋ยวมาเจาะกันอีกทีหนึ่งนะคะความสมมาตรเป็นไงบ้างข้างล่างก็หนานิดนึงแต่ไม่ได้ใหญ่มากสักเท่าไหร่นะคะเมื่อเทียบกันแล้วกับ Samsung เนี่ย อันนี้เราก็จะเห็นเลยว่าเนี่ย Samsung ยังเป็น Infinity U อยู่เลยนะคะแล้วก็ด้านล่างจะหนานิดนึงเท่านั้นเองแต่ว่า Samsung จะได้เปรียบมากๆในเรื่องของ Panel จอที่เป็น Super AMOLED ที่สีสันสว่างสดใสกว่าเยอะจะบอกให้คือคุณผู้ชมเข้าใจว่าคนที่ซื้อมือถือราคาประมาณนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะไปใช้แบบออกไปข้างนอกด้วยไปทำงานทำอะไรแบบนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรื่องจอจะมีผลมากๆเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันทีเรื่องค่ะเริ่มจากเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะประสิทธิภาพค่ะ เริ่มจากเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของประสิทธิภาพนั่นเองประสิทธิภาพเนี่ยการใช้งานทั่วไปสำหรับชิปเซ็ตทั้ง2ตัวเนี่ยถือว่าลื่นไหลมากๆทางด้านของ Galaxy A24 เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตนะคะอย่าง MediaTek Helio G99 นะคะในขณะที่ตัวของ vivo Y36 เนี่ยจะมาพร้อมกับ Snapdragon 680 ซึ่งจริงๆแล้ว2ตัวนี้เนี่ยมันขี่ชนกันอยู่แล้วนะคะในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยจริงๆแล้วมันใกล้กันมากๆแล้วพูดตรงๆเลยมันไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะคะความเร็วความแรงใกล้ๆกันเพียงแต่ว่าตัว GPU ของ Adreno เนี่ยอาจจะมีความลื่นมากกว่านะคะในเรื่องของการเล่นเกมการรักษา frame rate เล็กน้อยในบางเกมเท่านั้นเพราะว่าการ Optimize เนี่ยบางทีมันก็จะมาทาง Snapdragon นิดนึงนะคะนิดนึงแต่โดยรวมๆ2ตัวนี้ไม่ได้เล่นเกมแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็การใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากเช่นกันก็ยังมีการกดปุ๊บก็สามารถตอบสนองการใช้งานทั่วไปได้อย่างรวดเร็วในระดับที่เร็วที่สุดของ 4G ของทั้ง2ค่ายนะคะอันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบว่ามันไม่ได้เป็นมือถือแบบ gaming เวอร์ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เร็วที่สุดของ 4G ที่ให้มาแล้วเช่นกันนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นผู้ใช้ทางด้านของโทรศัพท์2รุ่นนี้นะก็จะบอกว่าความเร็วก็คือเราก็ไปใช้งานทั่วไปได้หมดเลยเปิด TikTok Facebook Twitter สับอีเมลหรือว่าตอบ LINE อะไรแบบนี้เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าสบายๆนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยคราวนี้มาต่อกันที่เรื่องของหน้าจอซึ่งถือว่าเป็นจุดชี้ขาดจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าตัวไหนจะเด่นกว่ากันไปดูที่ Samsung ก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง Samsung นะคะเลือกใช้จอแบบ Super AMOLED Display นะคะ 6.5 นิ้วมี refresh rate นะคะอยู่ที่ 90 Hz นะคะความละเอียดคือ Full HD Plus ในขณะที่ vivo Y36 เนี่ยมาพร้อมกับจอที่ใหญ่กว่า 6.64 แต่ว่าเป็นจอแบบ IPS LCD นั่นเองค่ะ โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของสีสันของทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันแบบมหาศาลอยู่แล้ว ใครที่ใช้จอ Super AMOLED ไปแล้วเนี่ยไม่มีทางมองจอ IPS สวยง่ายๆได้เลยนะครับ เพราะว่ามันยากมากๆดังนั้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า Samsung เนี่ยถือว่าให้มาดีแล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆ การสู้แสงแดด Super AMOLED สู้แสงแดดได้ดีกว่าอย่างแน่นอน 100% นะคะส่วนเรื่องการ touch screen เนี่ยนะคะนดุจพูดได้เลยว่าเดี๋ยวทำให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเรื่องของการ touch เนี่ยนะคะ Samsung เนี่ยติดนิ้วสุดๆเลย อันนี้ต้องบอกเลยว่านดุจพูดหลายครั้งแล้วว่าพวกจอ Super AMOLED ที่มีราคาสูงๆเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับ touch screen ที่คุณภาพค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะแต่ vivo เนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่ามันอาจจะลื่นไม่เท่า มันจะมีความแบบ delay นิดๆนิดๆนะคะนิดๆเห็นไหมมันจะมีความ delay นิดๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ลื่นนะต้องบอกก่อนแล้วก็นี่เป็น 90 Hz เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบตอนนี้ว่าถ้าเป็นเรื่องจอภาพนี้ดูบอกเลยว่ายังไงนะคุณผู้ชม Samsung ก็กินขาดมากๆในเรื่องนี้เพราะ Samsung เก่งเรื่องนี้มาก มือถือระดับโลกทุกรุ่นใช้จอ Samsung เกือบหมดเลยนะจ๊ะดังนั้นเราบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยถือว่ายกเนี้ยให้ Samsung ชนะเรื่องจอภาพแบบเบ็ดเสร็จเลยค่ะ ต่อมากันที่เรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้าง อย่างที่เราได้ทราบกันและแอดมินและก็ตากล้องทุกคนที่นั่งตรงนี้ทราบกันว่าในระยะหลังเนี่ยนะคะทาง C brand หรือว่า Chinese brand เนี่ยแบรนด์จากทางประเทศจีนเนี่ยนะคะจะมีการนำเอากล้อง Ultra Wide นั้นออกไปจากโทรศัพท์มือถือของตัวเอง ซึ่งนดุก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมจนถึงวันนี้นดุก็ยังไม่เข้าใจว่าเอาออกไปทำไมนะคะรอบนี้มาดูกล้องหลังกันนิดนึง Samsung นั้นมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลักนะคะ50 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นเรียบร้อยเลย แล้วก็มีกล้อง macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็มี Ultra Wide 5 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนทางด้าน vivo Y36 เนี่ยจะมีแค่กล้องหลัก 50 ล้าน แล้วก็เลนส์ bokeh นะคะก็คือเลนส์วัดตื้นลึกเนาะ2ล้านพิกเซล โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าแค่ดูสเปคกล้องก็หวานเจี๊ยบแล้วนะคะ ความหลากหลายของทาง Samsung เนี่ยในรอบนี้ในเรื่องของกล้องถ่ายภาพ ทั้งรวมถึง OIS กันสั่นด้วยเนี่ยทำให้ตัวเครื่องของรุ่นนี้นะคะมีมาตรฐานในการใช้งานที่กว้างขวางกว่าเยอะมากๆ อัน Ultra Wide นี่สบายนะ ผู้หญิงนี่คุณผู้ชมลองให้ยืนนะ แล้วนี่เขาเรียกว่าคุณเคยเห็นคนเขาถือกล้องอย่างนี้ไหม เราเคยแอบถามตากล้องตากล้องไม่บอกนะแต่ไม่ใช่คนนี้นะอีกคนหนึ่ง แล้วถามว่าทำไมต้องบิดกล้องลงเขาไม่ยอมบอกมันคือการเซตมุมต่ำแล้วมันมุมต่ำดีไง เอาไว้เสยกับ Ultra Wide คุณผู้ชม โอ้โห คราวนี้ขานี่ ยาวเท่านี้ นี่ตัวนี่จากเท่านี้เหลือเท่านี้ แต่ต้องใช้ให้พอดีพอดี แล้วคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า Ultra Wide เนี่ยสามารถสร้างภาพที่แปลกใหม่กว่าการยืนถ่ายรูปแบบ แชะ แชะอย่างเงี้ยเคยไหม อย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอาเอามี Ultra Wide อ่ะนะมันก็จะทำให้เราถ่าย portrait ถ่ายอะไรได้แบบสวยงามแล้วก็สนุกสนานมากขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่คราวนี้ vivo เองเนี่ยก็ไม่ได้แบบนิ่งนอนใจมากมายนักนะคะ แม้ว่าเขาจะสู้ในเรื่องของกล้อง Ultra Wide ไม่ได้เพราะไม่มีเนาะไม่มี กล้องหลักของเขาเอาอะไรมาสู้ นี่มันมาก ตัว Samsung เนี่ยมี OIS กันสั่นแบบฮาร์ดแวร์ ภาพจะไม่ค่อยช็อต vivo บอกว่าไม่เป็นไร ฉันไม่มี OIS แต่ฉันมีซอฟต์แวร์ช่วยกันสั่นนะคะอย่าง EIS เข้ามาช่วยนี่นะคะ เป็น EIS เข้ามาช่วย แล้วก็อัดแบบ HD 60 เฟรมได้ แต่ถ้าเป็น Full HD ปุ๊บเนี่ย เหลือ 30 ด้วยประสิทธิภาพของเขาจะประมาณนี้ โอเคไหม Samsung นี่บอกว่า Super Steady อะไรฉันไม่ต้องใส่ ฉันมี OIS กันสั่น แต่ว่าตัวการอัดวิดีโอเนี่ยนะอัดได้แค่ Full HD กับ HD แล้วก็มีแต่ 30 เฟรมให้เลือกด้วย แต่ฉันมี Ultra Wide ในการถ่าย <laughs> นี่ โอ้โห เธอหวานเจี๊ยบ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูโหมดอื่นๆกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขึ้น insert ให้เนาะสำหรับตัวนี้นะโหมดเพิ่มเติมนะคะ เราจะเห็นว่าทางด้านของ Samsung เนี่ยก็จะมีโหมด Macro เนาะโหมด Professional เนี่ยให้กับเราเนี่ยได้ใช้งานกันด้วยนะคะ แต่ว่า vivo รอบนี้นะคะใส่ไฟล์ RAW เนี่ยมาให้ด้วย โอ้โหต้องบอกว่าจัดจ้านมากๆสำหรับโหมด Professional นะคะ คือถ้าพูดถึงเรื่องของกล้องเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่า vivo เนี่ยเขาจะมีความจัดจ้านอยู่แล้วเพราะว่าเขาอะเป็นแบรนด์ที่เน้นในเรื่องของกล้องถ่ายภาพมาเป็นหลักๆ ตัวนี้ถ่ายภาพมันยังไงบ้าง เมื่อกี้เราดูสเปคไปแล้วเนาะ โอเค vivo มีน้อยกว่าแหละ แต่ตัวที่มีอยู่เนี่ย 50 ล้านเนี่ย ถ่ายแล้วเป็นยังไงบ้าง คำตอบก็คือสิ่งที่ vivo จะทำได้ดีมากๆ ก็คือเรื่องของ skin tone วงเล็บแบบสาวจีน บางคนแบบอะไรคือแบบสาวจีนพี่ผมเกิดมาไม่รู้จักเลย นี่ถ้าเกิดว่าใครอยู่วงการฟรุ้งฟริ้งแบบนดุจนะ จะต้องรู้เยอะอะอย่างแอปพลิเคชันถ่ายสวยเนี่ย Beauty Plus เป็นของทางจีนใช่ไหม Snow เป็นของทางเกาหลีอย่างเงี้ยเวลาที่เราใช้แอป2ตัวนี้เราจะเห็นเลยว่าโทนภาพโทนผิวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลย vivo เนี่ยก็คือแบบสาวจีนอะ ขาวอมชมพู กริบ ซัมซุงเนี่ยก็จะมาแนวแบบสมจริงขึ้นมาหน่อยมีความเป็นคนขึ้นมาแต่ก็จะไม่วิ้งมากอันนี้แล้วแต่คนชอบเพราะบางคนก็จะชอบบอกว่าแบรนด์จีนมันถ่ายมาแล้วมันแบบขาววอกไปหมดใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือมันแล้วแต่คนชอบจริงๆอย่างนดุจบางทีบาง moment ก็ชอบแบบสาวจีนบาง moment ก็ชอบแบบสาวเกาหลีเหมือนกันนะสองตัวนี้เนี่ยเวลาถ่ายรูปมาทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยก็จะให้ภาพที่มันออกมาเป็นโทนประมาณนั้นเช่นกันเดี๋ยวไปดูกล้องหน้านิดนึงนะกล้องหน้าของ2ตัวนี้นะคุณผู้ชมจะมีความละเอียดต่างกันนิดนึงคือ vivo เนี่ยจะให้เป็นกล้องหน้า16ล้านเนาะส่วนทางหน้า Samsung เนี่ยจะให้เป็นกล้องหน้า13ล้านพิกเซลและนี่คือตัวอย่างภาพถ่ายเปรียบเทียบกันของทั้ง2รุ่นนะคะในกล้องหน้าเห็นไหมว่าสีผิวมันต่างกันยังไงนั่นแหละคือความแบบสาวจีนกับสาวเกาหลีมันจะมีความแบบไม่เหมือนกันอยู่ตรงนี้อันนี้ก็จะแจ้งให้ทราบตามนี้เลยนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมยกแรกถ้าเป็นเรื่องกล้องถ่ายภาพเนี่ยเราคิดว่า เราให้ในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยนะคะเป็นของทาง vivo นะทำได้ดีมากนะฮะสีผิว skin tone แล้วก็ภาพต่างๆดีมากส่วนถ้าเป็นวิดีโอไปด้วยเนี่ยเราจะยังเชียร์ Samsung อยู่นะว่า Samsung เนี่ยจะเก่งมากในเรื่องงานวิดีโอค่ะแต่ฟีเจอร์ฟังก์ชันกล้องของ vivo เนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่าโอ้อัดมาเยอะจริงๆนะคะรอบนี้คุณผู้ชมว่าอันไหนชนะลองบอกนดุจหน่อยละกันนะไปดูเรื่องต่อไปกัน ต่อมาเป็นรายละเอียดอื่นๆนะคะที่เรานั้นอยากจะแจ้งให้ทราบนะคะไปต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้ก็คือเรื่องของหน่วยความจำภายในนะคะตัวทางหน้าของ Samsung นะคะให้หน่วยความจำภายในมาที่128 กิก RAM 6 สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด1 TB และ vivo นั้นให้มา256 กิกเลยโอ้โหรอบนี้จัดหนักจริงและ RAM นั้นให้มาที่8 กิกค่ะส่วนแบตเตอรี่เนี่ยนะคะตัว Galaxy A24 เนี่ยจะให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะเท่ากันเลยกับ vivo Y36 แต่ว่าทางด้านของชาร์จเร็วนะ Samsung จะมีอยู่ที่ 25 วัตต์และ vivo นั้นให้มาที่ 44 วัตต์ค่ะในส่วนของแบตเตอรี่นะคะรอบนี้จริงๆแล้วมันจะมีความก้ำกึ่งกันนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้ว MediaTek เนี่ยจะค่อนข้างประหยัดแบตเตอรี่เนี่ยได้มากกว่าทาง Snapdragon นะคะแต่ว่าด้วยจอของตัวนี้มันเป็น IPS LCD มันก็เลยไม่ได้กินไฟเยอะมากสักเท่าไหร่จริงๆแล้ว OLED มันกินไฟน้อยกว่าด้วยซ้ำเราพูดตรงๆนะถ้าเราจะไม่ผิดนะแบบเวลาเอามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยตัว OLED จะกินไฟไม่ได้เยอะมากสองรุ่นนี้มันก็เลยไปตัดกันตรง CPU มากกว่าซึ่งเราเนี่ยแอบลองใช้ดูสักพักหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าทั้ง2ตัวเนี่ยต้องยอมรับว่าแบตเตอรี่อึดทั้งคู่เลยนะแต่ว่า Samsung เนี่ยแอบมีภาษีในเรื่องของแบตเตอรี่ทนกว่าเพราะว่าซอฟต์แวร์ของ One UI เนี่ยทำได้ดีมากทั้ง2ตัวนะคะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน13 ทั้งคู่แล้วก็ครอบทับด้วย UI ของตัวเองทั้งคู่เลยก็คือ Funtouch OS นะคะของทาง vivo นะคะซึ่งตัว vivo เนี่ยจะเป็น Funtouch OS 13 ส่วนทางด้านของ Samsung เนี่ยจะเป็น One UI นะคะเวอร์ชัน 5.1 อันนี้ก็จะเป็นแบบแล้วแต่ความชอบจริงๆของทั้ง2แบรนด์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะคราวนี้มาถึงเรื่องของความสะดวกสบายนะคะด้านบนบ้างความซัมซุงนะคะก็จะมีการเชื่อมต่อต่างๆที่ถ้าเป็นของ Samsung เองก็จะมี Nearby Share ที่เป็นของ Google เนาะก็มีตัวของ Quick Share นะคะที่เป็นของ Samsung แล้วก็มีตัวของ Smart View Smart View เนี่ยคือตัวต่อขึ้นจอทีวีที่ฉลาดมากๆนะคะก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ Samsung อยู่แล้วเพราะว่า Samsung เนี่ยเขาผลิตอุปกรณ์ AIoT ด้วยหมายถึงว่าเขามีตู้เย็นมีแอร์มีทีวีมีทุกอย่างเลยดังนั้นเวลาที่อุปกรณ์ของเขาซื้อไปเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันพวกนี้ให้มาครบแล้วเวลาเชื่อมต่อกับพวกอุปกรณ์ของ Samsung ที่บ้านก็จะง่ายอย่างนดุจเนี่ย Samsung Home นะบ้านนดุจนี้ Samsung ตั้งแต่ตู้เย็นเครื่องซักผ้าเครื่องอบแอร์เดี๋ยววันไหนนดุจทำคลิปให้ดูทุกอย่างเนี่ยเป็น Samsung หมดเป็นโลก Samsung งอกเครื่องดูดฝุ่นยังเป็น Samsung อ่ะดังนั้นการที่มีพวกเนี้ยนะฮะมันเชื่อมต่อได้ง่ายแล้วก็เราก็โหลดแอปที่ชื่อว่า Smart Thing มานี่นะคะ Smart Thing ตัวนี้ Smart Thing ตัวนี้เนี่ยนะคะเอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ AIoT ทั้งหมดของ Samsung นะคะอันนี้ก็ถ้าใครที่แบบบ้านมีอุปกรณ์ Samsung เยอะอยู่แล้วเนี่ยนดุจแนะนำว่าลองซื้อ Samsung มาใช้ดูมันจะมีการเชื่อมต่อที่แบบดีมากๆเลยส่วนทาง vivo เองเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะเพราะถ้าเกิดว่าอยากจะส่งให้ vivo ด้วยกันเนี่ยเขาก็มี vivo Share เหมือนกันเฮ้แล้วก็ Nearby Share เนี่ยก็มีอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะอ่ะมีทั้งคู่เลยเพียงแต่ว่า vivo ก็จะไม่มีอุปกรณ์ AIoT ให้เราเนี่ยได้ใช้งานกันเนาะอันนี้ก็อยู่ที่มุมมองว่าถ้าเกิดที่บ้านเราเป็น Samsung อยู่แล้วเนี่ยนดุจก็ใช้ Samsung นะแล้วแต่มองเลยนะคะเพราะว่าเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆนี่ก็มันแล้วแต่จริงว่าที่บ้านมีอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีอุปกรณ์ AIoT ก็ไม่เป็นไรซื้อตัวไหนก็ได้ที่เราชอบเนาะสรุปให้เลยกันแล้วกันนะเอาแบบง่ายๆ Samsung เหนือกว่าตรงไหนบ้างเอาที่ชนะแบบแน่ๆเลยนะ1จอภาพอันนี้ยังไงทาง vivo ก็ได้สู้ไม่ได้สีสันนะการสู้แสงแดดโอเคแต่ว่ามันก็เนี่ย vivo ก็จะสู้ด้วยการแบบก็แบบอ๋อใช่ฉันสีสันสู้ไม่ได้เลยสู้แสงสว่างฉันก็สู้ไม่ได้แต่ว่าฉันก็โอเคดีไซน์ทันสมัยขึ้นมาหน่อยนึงอันนี้ก็ประมาณนี้แต่ Samsung อ่ะดีกว่าแน่นอนนะดุดลองแล้วเรื่องทัชอะไรเงี้ยคือแบบดีมากเลยนะคะในการใช้งานนะดุดลองใช้ดูคราวนี้เรื่องที่2ที่ดีเลยนะคะก็คือกล้องนะคะที่ครบทุกระยะ Ultra Wide คุณมี macro ด้วยแล้วคุณก็มีเซ็นเซอร์หลัก50ล้านพิกเซลไปใช้กันอันนี้ก็คือครบหมดทุกระยะอันนี้ก็เหนือกว่าแล้วมี OIS การสั่นแบบฮาร์ดแวร์ด้วยนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าจะบอกว่า G99 มันเร็วกว่า 680 เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้บ้างตามทฤษฎีแต่ว่าด้วยความที่เวลาใช้งานจริงก็ไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะทั้ง G99 แล้วก็ Snapdragon 680 เนี่ยเราจึงคิดว่า ถ้าจะเปรียบเทียบกันก็คือ MediaTek อาจจะเหนือกว่าตรงเรื่องของแบตเตอรี่ที่ดูจะจัดสรรได้ดีกว่าจริงๆส่วน Snapdragon เนี่ยก็จะมาโดดเด่นในเรื่องของเกมนะคะแต่ก็จะกินแบตเตอรี่ที่เยอะกว่าพอสมควรค่ะคราวนี้มาถึง vivo บ้าง vivo ดีกว่าในเรื่องอะไรบ้างเนาะมันต้องสองทางเนาะอย่างแรกเลยหน่วยความจำภายในเยอะกว่าอันนี้ให้มา256กิกแรม8 2ชาร์จเร็วกว่าอันนี้ให้ชาร์จเร็วที่เยอะกว่านั่นเอง3คือเราคิดว่าภาพนิ่งเขาดูดีกว่านะภาพนิ่งคือสีผิว skin tone ดีกว่าแต่ถ้าคุณอยากจะแต่จริงๆอะภาพนิ่งอะแต่งง่ายนะสมัยนี้คุณผู้ชมถ้าอยากจะได้วิดีโอด้วยนะดุก็เชียร์ซัมซุงมากกว่านั่นเองค่ะอ่ะทั้ง2รุ่นนี้นะคะราคา 7999 บาททั้ง 2 ตัว คุณผู้ชม ชอบตัวไหนมากกว่ากัน Samsung Galaxy A24 หรือว่า vivo Y36 ลองคอมเมนต์บอกนดุจข้างล่างนิดนึงกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปละคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้เลือกมือถือระดับ inter brand เขาชนกันได้ อย่างน้อยๆ inter brand ก็มีศูนย์บริการที่ดีนะคะมีความน่าเชื่อถือทั้งเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆ ทั้งเรื่องของการบริการต่างๆนะคะ อย่างไรก็คุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันเพราะซัมซุงเนี่ยนดุจว่าอีกหนึ่งจุดที่เขาโดดเด่นมากเลยนะคือศูนย์บริการนะคะที่ค่อนข้างดีแล้วก็ครอบคลุมค่อนข้างมากนะคะส่วน vivo เองเนี่ยเขาก็เป็น inter brand เหมือนกันนะแต่ก็รูปแบบการทำงานก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ว่าซัมซุงนะดูว่าโดดเด่นนะเรื่อง after sale service เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเช่นกันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย